สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องคุณลำใยพระสมเด็จวันนี้มาดูนะครับชมตะกร้อทีมสุวรรณภูมิระดับทีมชาตินะครับวันนี้ วอร์มร่างกายกันแต่เช้าเลยนะครับเพื่อที่จะเข้าสู่บอลโลกนะครับนะครับ ไปครับเดี๋ยวเอ้า อีกลูกหนึ่งบล็อกโอ้ยโดนพอดีครับโอ้โหเต็ม อืมหมายเลขสามสิบครับ โอ้โหสุดยอดลีลาจริงๆลูกโขกลูกนี้ครับ เอาเอาพ่อใหญ่อ้วนจัดการจัดเต็มๆเลยปึ๊บเรียบร้อย โอ้ยเรียบร้อยเลยสุดยอด โอ้โหเอาคืนได้สวยมากครับ ออก
โอ้ยังหลอดฟองอีกนะ
อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยมือ พระหัตถ์พระเจ้าครับ
ปานของข้าวคุณรถตัว
โอ้ยเติมไม่ทันครับ
ว่าคนมันฝีมืออยู่แล้ว หมุนลูกห่วงห่วงเยอะไปแล้วเว้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ว้ายโอ้ยได้ที่เชี่ยกัน
เห็นแล้วเห็นแล้ว ห้าเก้า
หลอดไม่เห็นหยังเบิ้งอย่างเดียว โทษโทษโทษ ยกให้พ่อใหญ่ มือนึงกันมือขาขาไม่ได้เรื่องเลย เฮ้ย
ฟังเอานี่ฟังเอานี่
เฮ้ย
อ้าวโห
ขาโหดดีวะ
สี่เก้าสี่สี่บอล
โอ้สวยครับลูกนี้
แปดเก้า
ออกโอ้ยไม่ออกครับ อืมสุดยอดสวยมัน โอ้ยลูกส้นสวยมากครับ ออก คืบหนึ่ง
เด้งดีนะ
เอาประทัดเงื่อนหรอวะ
แปด โอ้ยน่าภาพเลย
เออใหญ่เราได้หมุนหัว
หมุนหัว เก้าศูนย์
ดีดีดี เดี๋ยวยิง มาแล้วเอาหัวลานส้นกันละ
เฮ้ยหัวกล้วยมาดิ
กล้วยทางกัน
นี่
ส่งทั่วโลกเลย
ชื่อจริงมันนะ
เกือบแล้ว
โอ้โห ลูกนี้ครับสุดยอดไม่เติมไม่ทันครับ
ศูนย์เลยเจอบอล
กล้วยฟัน วายคู่อีดีวะ
เฮ้ย เฮ้ย เอาไปตามเด้อ
ตามอยู่แล้วล่ะ เอาไปไม่ไหว
ออก อ้าว
เรียบอ่ะ
สองเข้า
หมดสองเท่าแล้วเหรอเนี่ยแป๊บเดียวครับ
เอาไหม เอา
โอ้ยโห
เสียดายครับ
น่าเสียดายมากครับ พอครับ โอ้ย หลุดหลุดมานิดนึงครับ โอ้โหพลิกเน็ตครับ รับได้ครับ ออกออกครับ <laughs> ออกครับออก ได้แต้มครับ
สบายดี เฮ้ย tag team กัน tag team กัน
อ๋อ tag team กัน
tag team กัน
ป้องนี่เรียบร้อย tag team กันป้องดังป้องเลยครับ หัวล้านชนกันแล้วอ้าวโอเคมาอ้าว
เอาเอาอีลีกันอีลีกันเอา เฮ้ย คือมึนเหรอวะ
อ๋อครับอืม
เฮ้ย ว้าติดขับเนี่ยยังไม่เดี๋ยวนี้
โอ้เรียบร้อยครับ เอาแล้วครับนี่ตะกร้อทีมสุวรรณภูมิหมายเลขเจ็ดครับเดี๋ยวดูการเสิร์ฟสวยๆ สุดเอื้อมครับสุดเอื้อม เรียบร้อยนี่ โอ้พลิก
เฮ้ยพวกกล้วยเก่งเว้ย
เออเก่งครับนี่ โอ้โหครับมาแล้ว ออกไปแล้วเสิร์ฟ
ต้องกันสามสามคนอยู่เว้ย
นรกแตก ถ้าเจอสามล้านนี่คนนรกแตก เอาเราจะมาดูสามล้านคนนรกแตกด้วยกัน ตอนนี้สองล้านนรกแตกครับเอามาตั้งรับ เสิร์ฟกลับไป บล็อกเรียบร้อยหลังถูกครับได้แต้มครับ เดี๋ยวอ้วน โอ้ยไปโอ้เรียบร้อยครับ หมายเลขเจ็ด ไปที่หน้าเน็ต บล็อกกลับมาได้ครับไอ้อ้วนไม่ไม่รับหมายเลขเจ็ดรับมารับดอนเมืองสุวรรณภูมิอ่าหน้าเน็ตครับโคก เรียบร้อยเรียบโอ้โหสุดยอดสวยครับ นี่ครับโอ้แท็กทีมมันอย่างดีแล้วคู่นี้
หกสาม
โอ้โหยังได้ครับอ่ากลับมาหน้าเน็ตพยายอ้วนคลิกกลับไปโอ้โหเกี่ยวครับ เกี่ยวหน้าเน็ตลงเลยครับ <laughs> สวยสวยลูกนี้อย่าลืมไปดูในคลิปนะครับนี่สุดยอดเลยลูกนี้ ไปแล้วครับเสิร์ฟ เออรับกลับมาพ่อใหญ่อ้วนโอ้ยไม่ข้ามเน็ตได้อีกแต้มครับ โอ้แต้มไหลลื่นเลยครับ อ่ามาดูทีมสุวรรณภูมิหมายเลขเจ็ดเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไปแล้วครับ อ่าตั้งรับหนึ่ง กลับมาพ่อใหญ่อ้วนเคลียร์ครับโอ้โห นั่นน่ะ สวยสวย ลูกตกไปก่อนครับโอเคกลับไปตั้งรับ บล็อกกลับมาออก โอ้แต้มต่อเนื่องเลยครับ หมายเลขเจ็ดเสิร์ฟครับทีมสุวรรณภูมิ
แม่นยังว่า
เอาครับเสิร์ฟข้ามไป เออน้ำใจล้นเหลือครับนี่อ้าวกะจะทีบครับไม่พร้อมครับ อือหมายเลขเจ็ดเสิร์ฟอีกครั้งครับ มาพ่อใหญ่อ้วนรับ จัดมากลับมาหน้าเน็ต อ้าวดูโขกสวยๆนี่ครับ อุ้ยโอ้โหยังอยู่ครับ เอายก โอ้ยออกเรียบร้อยครับอืม
ว่าวกันค่อยๆก็ดีแล้ว
โอ้ยอุ้ยพลิกเน็ตครับอือโอ้ยลงโอ้ยลงดีไปกลายเป็นดีแล้ว <laughs> ลูกฟุกครับลูกฟุก
ไม่หยังว่าเฮ็ดหยังเล่าเฮ็ดหยัง
<laughs> ไปไม่ได้ครับกวน
ดีแล้วดีแล้ว safety ไว้
อ้าวไม่ข้ามครับ <laughs> ตับปักไปหมายเลขเจ็ดอ้าวหน้าเน็ตครับสวยๆบล็อก เรียบร้อยโอ้โหยังอยู่ครับเอาโขกครับโอ้ยไม่เอาโอ้ยไม่ได้
แป๊กขึ้นได้น่ะ
แป๊กไม่ขึ้นครับกดไม่ขึ้น
ได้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 บักหกไว้
อ่านี่ว่าต่อศักดิ์หมายเลขศักดิ์เป็นกรรมการครับตอนนี้ อ้าวมาครับอ้าวกลับมาหน้าเน็ตพ่อใหญ่อ้วน โอ้ยไม่ทันครับ
ขาแล้วบักหกไว้
เปลี่ยนชุดมาว่ะ โอ้ยนลูกเล็กหลายจนขาเจ็บ
ย่างขาอีก
ยางเข้าไปก่อน
โอ้ยงามครับ
ขาดเลยเอา
โอ้ยได้เลยฟุกฟุกจริง ฟุกจริงๆครับฟุกจริง
นี่มันเป็นต้นเดียว
บอกกันว่าแห้งวันช่วยเลย
เอาครับลูกโคกเจอลูกโคกตั้งตั้งรับกลับมาหน้าเน็ต โอ้ยได้ครับสุดเอื้อม
ต่อเก้าปิดปิด
ปิดปิดครับอ้าวพี่ต่อศักดิ์บอกว่าปิดปิดครับ กรรมการ
ย่นเบตองหลายเขียขาเก่ง
ลูกเดียว
อีกลูกเดียวชนะครับอ้าวดูดิพ่อใหญ่อ้วน
ไปแรงไหนวะ
เอ้ย เรียบร้อยออกโอ้โหชนะไปเรียบร้อยครับ โอ้โหกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับ จากคุณลำใย พระสมเด็จวันนี้สนุกครับทีมตะกร้อสุวรรณภูมิระดับแชมป์ทั้งนั้นครับเจอกันวันนี้
พออีแล้วนะพวกขาว
โอเคกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพลาด